ที่แม่ฮ่องสอนนะครับเกิดเหตุชุลมุนหลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปจับกุมผู้ต้องหาสองรายที่ลักลอบเผาป่าและมีการตัดไม้ขยายพื้นที่ทำกินนะครับแต่ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเนื่องจากมีผู้นำชุมชนคุณจอท่านผู้ชมแล้วก็ชาวบ้านประมาณยี่สิบคนเข้ามาชิงตัวผู้ต้องหาแล้วก็มีการทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับนะฮะแล้วลองดูจังหวะที่มีการชิงผู้ต้องหากันหน่อยท่านผู้ชมไปดูภาพกันเลยนะครับ เป็นจังหวะที่ผู้นำชุมชนทราบว่าเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลศพป่องอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็กลุ่มชาวบ้านรวมประมาณสักยี่สิบคนบุกไปชิงตัวนายดาเอและนายจานูระหว่างที่สองคนนี้ถูกเจ้าหน้าที่สายตรวจเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายควบคุมตัวนะครับเพื่อนำไปส่งโรงพักภูธรปายเพื่อดำเนินคดีหลังจับกุมตัวได้พร้อมอาวุธปืนยาบ้าซากสัตว์และจากการตรวจสอบพบว่ามีการตัดไม้ขยายพื้นที่แล้วก็เผาป่าด้วยนะครับ ทางด้านของหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายเนี่ยคุณนิกรแก้วโมราท่านบอกแบบนี้ครับว่าขณะที่เจ้าหน้าที่สายตรวจเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายจำนวนห้านายกำลังเข้าพื้นที่เพื่อตรวจสอบกลุ่มควันที่เกิดขึ้นตามจุดฮอตสปอตนะครับแถวแถวป่าศพแม่น้ำยานเพื่อดับไฟป่าคราวนี้พอมาถึงแปลงพื้นที่ทำกินในป่าศพแม่น้ำยานห่างจากจุดไฟไหม้ประมาณสักสองร้อยเมตรไปเจอกระท่อมหนึ่งหลังที่กระท่อมไปเจอตัวนายดาเอพร้อมมีดสามเล่มขวานหนึ่งเล่มปืนแก๊ปหนึ่งกระบอกไฟฉายสองอันยาบ้าหนึ่งเม็ดแล้วก็มอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะครับโดยนายดาเอเขาให้การแบบนี้ว่านายจานูซึ่งอยู่กระท่อมหลังถัดไปเป็นคนลงมือจุดไฟเผาเจ้าหน้าที่ก็เลยเดินทางไปที่จุดนั้นไปพบนายจานูกำลังนอนหลับอยู่แล้วในกระท่อมเนี่ยไปเจอปืนแก๊ปหนึ่งกระบอกกระสุนหนึ่งชุดมีดหกเล่มยาบ้าแปดเม็ดซากสัตว์ห้าชนิดนะครับก็มีขนเม่นเกล็ดตัวนิ่มกระดูกกรามเก้งตีนนกเหยี่ยวสองข้างและตีนไก่ป่าหนึ่งคู่นะครับจากการตรวจสอบพื้นที่ทั้งสองแปลงพบว่ามีการตัดไม้เพื่อขยายพื้นที่ป่าแล้วก็มีร่องรอยการเกิดไฟในพื้นที่เกิดเหตุรวมถึงอาวุธปืนแล้วก็มียาบ้าในความครอบครองนะครับก็เลยควบคุมตัวทั้งสองคนขึ้นมาพอมาถึงที่แถวแถวบ้านหนองขาวหมู่ที่ห้าตำบลศพป่องอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็ถูกชิงตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางทั้งหมดไปนะครับ
ซึ่งความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ คุณบุญลือธรรมธนานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนบอกว่ากรณีมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบ้านหนองขาวที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนไปนำชาวบ้านไปชิงตัวผู้ต้องหาเบื้องต้นท่านสั่งให้ตั้งกรรมการสอบสวนแล้วภายในสามวันถ้ามีมูลก็จะถูกดำเนินการทางวินัยนี่ร้ายแรงถึงขั้นไล่ออกนะคะ
อืม
ส่วนคดีอาญาพนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรายนี้ต่อไปค่ะ
ถ้าข้อเท็จจริงมีมูลว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรายนี้เนี่ย ได้นำชาวบ้านไปขัดขวางนะครับชิงตัวผู้ต้องหาไม่ให้มีการนำตัวผู้ต้องหาไปส่งเจ้าที่ตำรวจ นะครับก็จะต้องดำเนินการทางวินัยจังหวัดก็จะตั้งกรรมการสอบวินัยซึ่งกรณีนี้เราพิจารณาเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเป็นวินัยร้ายแรงนะครับโทษก็ถึงไล่ออก
ส่วนภาพรวมนะคะ เรื่องของปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่แม่ฮ่องสอนทางจังหวัดได้กำชับทุกหน่วยงาน ให้บูรณาการร่วมกันอย่างเข้มข้นค่ะในการช่วยกันป้องกันการลักลอบเผาป่า ขณะเดียวกันมีการจัดการไฟในพื้นที่ทำกินอย่างเป็นระบบ โดยมีนายอำเภอเป็นผู้พิจารณาอนุญาตให้มีการเผาตามความจำเป็นของแต่ละพื้นที่ค่ะ
อืมอ่ะพอมันมีการเผามีไฟป่าเกิดขึ้น ต้องไปดูเรื่องของมลพิษหน่อยคุณจอท่านผู้ชมนะครับที่อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเช้านี้นะครับกรมควบคุมมลพิษรายงานสถานการณ์ฝุ่น
อืม ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า สะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับณเวลา เก้านาฬิกาที่ผ่านมา พบว่ามีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นอันดับหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับรองลงมาเป็นอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอำเภอลี้จังหวัดลำพูน แปดสิบสองจุดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ แปดสิบเอ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ็ดสิบหกจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับส่วนสถานการณ์ฝุ่นในพื้นที่กรุงเทพมหานครเช้านี้ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไม่เกินค่ามาตรฐานนะครับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่เขตสัมพันธวงศ์ สามสิบสามจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ